แล้ว
ฉันมองไม่เห็น
ทำไมอะเกิดอะไรขึ้น
อะไรอะ
ตัวนั้นไอ้ตัวนั้นปะ
โอ้ย
เจอตัวอะไรอะ
อือหือ
อื
มุมนี้
มต้องมีอะไรบางอย่างแน่เลยเฮ้ไหมเฮ้ไหม
โอ้ย อ่ะ
ไม่มีไม่มีคิดไปเองเขาแค่ทำอะไรอะ
ไม่หาขอบ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์
นี่เหรอ
ต้องมีตัวอะไรมาแน่เลยแค่คือปุ่มเหรอ
ปุ่มแดงๆอ่ะ
ฉันอยู่กับมันแมงมุม
ใช่ไหม
ไม่ฉันตายแล้ว
ใช่ไม่ใช่ต้องหาห้าปุ่ม
ฉันเจออะไรฟ้าๆตรงนั้นนะฉันเจอแล้วอีกอันหนึ่งอะทุกคนปิดไฟฉายไว้นะฮะ
นั่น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 
ว้าวอยู่กับฉันนี่แหละถืออะฉันวิ่งไปโซนสีม่วง
ฮะฉันมาเกิดตรงนี้ใหม่เลยอ่ะอ๋อฉันกำลังวิ่งกลับไปที่เดิม
ฉันวิ่งผิดทางมาแล้ว
ใช่ใช่ใช่ฉันวิ่งกลับไปที่เดิมเลย
ฉันมาที่สีม่วงแล้ว
เฮ้มาต่อฉันด้วย
ไม่มันศูนย์เปอร์เซ็นต์
ใช่ใช่ใช่พอฉันออกมันจะต่อมันจะแบบหายอ่ะ
อืม
ฉันออกไป
ใช่นายอยู่ไหนอ้ามันอยู่นี่เออวิ่งหนีไม่ทันมันอยู่ด้วยกันเหรอแล้วคนที่เป็นก็เมื่อกี้ใครอะ
ฮะมีเหรอ
ไม่รู้ว่าจะมีแสงไฟอะ
โอ้ my god
ยังไงอีกเนี่ย
โอ้โห
ฉันต้องวิ่งหนีเลยไปเนี่ยเย็นมากเลยอะกระโดดอยู่มีคนเรือไปเนี่ย
อะไรอ่ะ
นั่นเธอเธอยังไงอะหลบไปปะประชาโยนเอาสวยจังเลยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะผลักไปหาใคร
โอ้ฉันไปเต็มเต็มเลย
เออฉันโดนเหมือนกันทำไม
เออต่อ
ทำไม
ฉันต้องทำยังไงต่อ
ต้องแอบอยู่ในเรือได้ปะ
อ๋อขวานี่เธอ
เลือดฉันลด ทำอะไรอะ ไม่ตบใครไม่ตบใครอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอยู่
เลือดเหลือง
มือสวยจังเลยข้างนั้น จริงๆเราควรจะเหยียบฉันเลยนะเอาเหยียบแล้วด้วยเอาเหยียบแล้ว ตลกอะ แต่ฉันเลือดเหลืองอะ
เหมือนกัน
ทำไม เร็วเร็วเร็ว ไม่ไม่ยอมไม่ไป นิดเดียว
โอ้โห เอาเอามันตายแล้ว
ไปแล้ว
มันไม่เอา
ทำไมก็ตบด้วย เฮ้ยอะไรอะเฮ้ยมันเป็นอะไรอะ
ยังมีบอสอีกเหรอ
Let's go, they expand and shrink. Memories blur faster than you think.